Hola, mi nombre es Asama Preechanukul, número diecisiete, grado once. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Asama Preechanukul เลขที่ สิบเจ็ดม ห้าทับหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็จะมาวิจารณ์งานศิลปะนะคะ โดยภาพที่ดิฉันเลือกมาวิจารณ์ในวันนี้นะคะ คือภาพภาพนี้นี่เองค่ะ ภาพนี้นะคะมีชื่อว่า Femme aux Bras croisés หรือ Woman with Folded Arms นะคะ ในภาษาไทยก็คือผู้หญิงไขว้แขน หรือตามอริยบทของเขาก็คือผู้หญิงกอดอกนั่นแหละค่ะ โดยภาพนี้นะคะจัดอยู่ในอันดับที่ สิบ ของภาพวาดที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ซึ่งมีข้อมูลมาจากการประมูลของสถาบันคริสตี้ในนิวยอร์กนะคะ ภาพนี้เนี่ยถูกประมูลราคาออกไปที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ โดยผลงานชิ้นนี้นะคะถูกสร้างสรรค์หรือเขียนขึ้นมา โดยจิตรกรชื่อดังชาวสเปนอย่างปาโบล ปิกัสโซนั่นเองค่ะ ขนาดของผลงานนะคะ แปดสิบเอ็ดจุดสาม คูณ ห้าสิบแปดจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ เทคนิคที่ใช้ในการสร้างสรรค์นะคะ เป็นเทคนิคสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบค่ะ ประเภทของผลงานนะคะ เป็นจิตรกรรมภาพเหมือนค่ะ ที่ตั้งนะคะ เขาไม่ได้ระบุว่าตั้งที่ไหนนะคะ ระบุแค่ว่าเป็น private collection ค่ะ ผลงานนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในระหว่างปี คศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าศูนย์สอง ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงของอายุค Blue Period ของปิกัสโซนั่นเองนะคะ หรือยุคสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในฝรั่งเศสค่ะ ต่อมาภายหลังนะคะ ได้ถูกย้ายไปที่สเปนค่ะ เนื่องด้วยสาเหตุอะไรนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบค่ะ แต่เมื่อถูกย้ายไปที่สเปนแล้วนะคะ ปิกัสโซได้ทำการเปลี่ยนแปลงภาพนี้เล็กๆน้อยๆค่ะ นั่นก็คือเขาเนี่ยนำสีดำนะคะมาทาทับหมวกคลุมผมของผู้หญิงคนนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่สังเกตอ่ะ เราก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าภาพนี้ถูกเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราสังเกตแบบ ลึกๆเข้าไปอ่ะ เออ มันก็จริงค่ะ มันถูกเปลี่ยนแปลงตรงหมวกคลุมผมของเธอนะคะ จากเหมือนแบบ ในก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นสีอื่น แต่พอไปอยู่สเปนอ่ะ มันกลับกลายเป็นแบบว่า ปิกัสโซนำสีดำอ่ะมาทาทับ ทำให้เราไม่รู้เลยว่าภาพนี้ถูกเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพเหมือนของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องขังค่ะ ในเรือนจำแห่งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าปิกัสโซเนี่ยมักจะไปเยี่ยมโรงพยาบาลในเรือนจำนะคะ อย่างโรงพยาบาลแซงลาซาในปารีสนะคะ เขาก็คือแบบไปเยี่ยมอยู่ประจำเลย ไม่รู้เป็นอะไรของเขาเหมือนกันนะคะ เขาก็ชอบไปเยี่ยมนะคะ ซึ่งในวันนั้นอ่ะ เขาก็ไปเยี่ยมปกติของเขาเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆของเขาเลย แล้ววันนั้นอะไรโดนใจไม่รู้ค่ะ ให้เขาไปสะดุดตาเห็นภาพผู้หญิงของคนนี้ค่ะ ที่นั่งอยู่ในห้องขังแบบกอดอกเหม่อลอย ฉันแบบฉันเบื่อ ฉันอยากจะไปแต่ฉันต้องอยู่อ่ะ มันต้องอยู่อ่ะ เข้าใจปะ ไม่ได้อยากอยู่หรอกแต่มันต้องอยู่นะคะ ทำให้แบบ ปิกัสโซจำมาค่ะ แล้วในช่วงนั้นอ่ะเขาก็เป็นภาวะซึมเศร้าอยู่แล้ว เขาก็จำทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยค่ะจำมาแล้วเขาก็นำกลับมาวาดก็ได้เป็นภาพภาพนี้นะคะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยมันก็ถูกวาดขึ้นในยุคของ Blue Period อยู่แล้วอ่ะ ยุคสีน้ำเงินก็คือความโศกเศร้าอ่ะ เศร้าเสียใจอยู่แล้ว มันก็เลยดูแบบภาพนี้ก็คือ ดูเศร้าๆไปเลยนะคะ โดยในการรังสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะ ปิกัสโซได้ใช้สีโมโนโครมเข้ามาเสริมสร้างเพื่อให้ภาพของเขานะคะ มีความโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกสิ้นหวังนะคะ ดูแล้วมันมีความสิ้นหวังในภาพของเขานะคะ การใช้โทนสีน้ำเงินนะคะที่น้ำหนักต่างกันเนี่ยของเขานะคะ เป็นความโดดเด่นมากๆ แล้วก็มีความเป็นพิเศษสุดๆเลยค่ะ องค์ประกอบต่างๆในภาพนะคะ รู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบ มัน smooth ไปในทางเดียวกัน มันลงตัวค่ะ มันโอเคเลยนะคะ ไม่ว่าจะองค์ประกอบไหนๆเนี่ย มันคือโอเคค่ะ ดูแล้วรูปภาพคืออยู่กึ่งกลาง โอเคเลยนะคะ รวมถึงแสงเงานะคะ ที่มันมากระตกกระทบอ่ะ มันดูแบบพอดี พอเหมาะ พอควร ไม่แบบมืดจนเกินไป ไม่สว่างจนเกินไปนะคะ แต่อาจจะเป็นเอ่อพื้นหลังของเขาเนี่ยอาจจะทึบๆหน่อย เนื่องจากว่าเขาอาจจะให้มันคล้ายๆเหมือนห้องขังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดูแล้วมันก็คือสวยงามนะคะ ภาพนี้นะคะสื่อให้เห็นถึงความทุกข์ยาก ความทรมาน เบื่อหน่าย เหม่อลอยไร้จุดมุ่งหมายแบบ ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่มาก แต่มันบังคับให้ฉันอยู่อ่ะ คือแบบฉันต้องอยู่ที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหม่ออะค่ะ เนื่องด้วยว่าผู้หญิงคนเนี้ย แบบด้วยการที่สายตาของเขา การจ้องมองที่ว่างเปล่าของเขา ความเคร่งขรึม การกอดอกของเขาเงี้ย มันแบบสภาพแวดล้อมเขาเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเขาว่าโดดเดี่ยวนะ เหมือนเขาแบบฉันเบื่อแล้วนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยการที่ เอ่อ ถ้าการขาดการเชื่อมต่อทางร่างกาย แล้วก็รวมถึงอารมณ์ของเขาเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมของเขาในตอนนั้นว่ามันหดหู่มากนะ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วนะ แต่ฉันไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ภาพนี้ถือว่าลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบภาพหนึ่งเลยล่ะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการวิจารณ์งานศิลปะของจิตรกรชื่อดังอย่างปิกัสโซนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ดิฉันมีคำคมมาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ นั่นก็คือ ศิลปะไม่ได้สอนให้วาดรูปเป็น แต่สอนให้รู้จักการใช้ชีวิต ศาสตราจารย์ศิลป์พิลศรีได้กล่าวไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ Muchas gracias a todos. Hasta pronto. Adiós. Bye.